สำบายดีพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป แล้วก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ตาดุ่ยละพาพี่น้องมาหากินแผนสูงเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หากินแผนสูงว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้อง แนมเบิ่งแต่ปลายไม้เด้อพี่น้องเอ้ย ทำไมเราต้องแนมปลายไม้ <laughs> ฝนตกใหม่ยามนี้พี่น้องเอ้ย จักจั่นก็เริ่มออก แต่บ้านตาดุ่ยบ่มีจักจั่น <laughs> ไข่มดส้มหาพอได้เห็นหั้นนะ <laughs> ตาดุ่ยก็เลยพาพี่น้องมาหาฮังมดส้ม เขาเรียกว่าไปหมายเนาะ มาเลาะหมายเบิ่งว่า เอ้ย เราจะเจอรังมดส้มอยู่หม่องใด ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ๆๆ อันนี้ก็คือป่าอันหัวเฮือน เว้าง่ายก็ดี <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ป่าหัวเฮือนเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็ตาดุ่ยก็ละพาพี่น้องมาเบิ่งว่า ป่าหัวเฮือนเฮาก็มีอยู่ได๋ ฮังมดส้มหั้นนะ อะแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัยแล้วละบาดเทื่อนี้ นี่ สงสัยแล้วละ สงสัยแล้วละ น่าจะเจอนะพี่น้องนะ เอา เฮ้ย มีได้มาหาตึกปลาก็ยังว่าหากินแผนสูง โอ้ เนาะ อีตาดุ่ยนี่ เฮ้ย จักแนวเลยเนาะพี่น้อง ลุยกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ พากันไปหาเบิ่งฮังมดส้มได้พี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายอ้ายชายหญิงคู่คนเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอดุ่ยยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เราจะไปหาฮังมดส้มนะฮะ หามาเพื่อที่จะเอามาก้อย <laughs> เนาะพี่น้อง เราจะไปหาดูว่ามันจะพ้อรังมันไหมเนาะพี่น้องเนาะ คันพ้อฮังมันแล้วเฮาจั่งละถัง แต่ว่าตอนถังนั้นมีได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดหรือว่าเดี๋ยวมันกัด <laughs> ถ่ายทำผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนี่ย อันคือปีกายนี้เนาะ ปีกายนี้ตาดุ่ยเฮ็ดคลิปลงอยู่ได้ ไปหาหยัง ไปหาแหย่ไข่มดส้ม มดส้มกัดไข่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อันพี่น้องผู้เลออันเคยเบิ่งคลิปตาดุ่ยเนาะ พี่น้องผู้เลอเป็นอัน เว้าง่ายกะที่เฮาเบิ่งตาดุ่ย เฮาเบิ่งนำกันนั่นแหละ ต่างคนก็ต่างเบิ่งคลิปคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเห็นตาดุ่ยเคยลงคลิป <laughs> พ้อแล้วพี่น้อง นี่ๆๆๆ พี่น้อง ฮังบักใหญ่เด้อพี่น้อง ฮังบักใหญ่ ฮังบักโตนนะฮะพี่น้อง <laughs> ฮังบักโตนอยู่นะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พี่น้อง เฮ้ย บรรยายไปนำกัน อันยังบ่ทันได้แหย่ก็กลืนน้ำลายเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ตาดุ่ยเนี่ย โอ้ โพดโพบักโมบักแตงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ๆๆ เราเจอกันแล้วนะฮะพี่น้อง ฮังบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มีอัน เว้าง่ายก็เป็นอันใยขาวๆ แล้ว แสดงว่าไข่นั้นตงแล้ว <laughs> พี่น้องผู้เลอฟังเข้าใจ ไข่ตงแล้วนะฮะเนาะพี่น้อง สำหรับตอนถัง แล้วมีได้ถังนะพี่น้องเอ้ย แล้วเฮออันหมู่ไปถัง แล้วก็อัน จักละว่านี่เลยเนาะ เอาเว้าง่ายก็คือมีได้ถังอะนะ <laughs> ก้อยโลดอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ นี่คือฮังของมันฮะ <laughs> ฮังของมัน โอ้ย ตาดุยเอ้ยเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่าง ไปก้อยกันเลยเนาะพี่น้อง นี่แน่ <laughs> นี่ได้แล้ว ถามว่าคือเสิร์ฟใบตอง โย ปั่นกันแล้วเนาะ <laughs> อันผู้ถังก็โย มึงอย่าถัง มึงอย่าถ่ายเอากูได้นั่น อันเราก็มาก้อยกันเลย <laughs> นี่พี่น้องนี่ อันสำคัญก็น้ำปลาแดกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้น้ำปลาแดกแล้วก็น้ำปลานะ น้ำปลา ผงนัวพี่น้องเอ้ย ผงนัวเนี่ย วิธีการก้อยไข่มดส้มง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ผงนัวใส่เข้าไป ข้าวคั่ว อันนี้ก็คือข้าวคั่วนะฮะพี่น้อง <laughs> เสิร์ฟข้าวคั่วเข้าไปพี่น้องเอ้ย แนวแซ่บหอมกลิ่นข้าวคั่วนี่ก็มะขิดพี่น้องเอ้ย มักจวดหลายก็เสิร์ฟหลายพี่น้องเอ้ย มะขิดนะฮะพี่น้อง แดงสลึเลย <laughs> เนาะ แล้วก็ผักหอมตามลงไป ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เสิร์ฟมะนาว ไม่ได้เสิร์ฟน้ำส้มพอแห้งนะ หอมเฮาก็ไม่ได้เสิร์ฟหอมใหญ่ หอมแดงใหญ่ ไม่ได้เสิร์ฟเนาะ เฮาเสิร์ฟส่ำนี้พี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆ นะ ก้อยไข่มดส้มสไตล์บ้านตาดุยเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นเฮาก็ทำการคน คน คน แล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันบัดนี้ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอจบคลิปด้วยอันยายเตี้ย <laughs> คนก้อย อันจ้ำปันกินแล้วก็ย่างหนีเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่ บุ๋ยว่าซั่น บ๊ายบาย เพิ่นว่า บึบ ไปเลยได้อพี่น้อง บึบ